สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวล่าสุดหลังจากที่นัดก่อนหน้านี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าทีมชาติจีนมีการใส่หน้ากากอนามัยลงเล่นในสนามด้วยนะครับ ซึ่งจะมีการถอดแมสออกจากสนามในเซตหลังๆนี้เองครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีข่าวออกมาแล้วนะครับ โดยได้เปิดเผยว่าผู้เล่นของจีนมีคนติดโควิดนะครับดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีการใส่แมส เมื่อมีข่าวแบบนี้นะครับสาวไทยของเราก็อาจจะต้องระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับ ซึ่งวันอาทิตย์นี้นะครับสาวไทยของเรามีแข่งในรอบรองชนะเลิศด้วยนะครับ เพื่อหาผู้ที่ชนะเข้าชิงชนะเลิศ และคาดว่ารอบรองวันอาทิตย์เราน่าจะเล่นกับทีมจีนนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องที่สุดวิสัยนะครับ แน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว ก็ขอให้สาวๆของเราระวังกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ